คอมเมนต์มันไม่วิ่ง ขอขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ 27 love 28 love นะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายไก่นะคะ สวัสดีทุกกำลังใจค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็กินอิ่มแล้ว แล้วก็มากินถั่ว ถั่วลิ เขาเอิ้นว่าถั่วหยัง ถั่วแปบติ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ ที่มากดไลค์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ มองไม่เห็นคอมเมนต์เด้อ ใครเข้ามายายไก่ก็ขอโทษด้วยค่ะ ยายไก่มองไม่เห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์มันไม่วิ่ง ใครเข้ามาหายายไก่ ยายไก่ก็ไม่เห็นนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกกำลังใจ เมื่อคืนนี้ก็จอดำเลย ขนาดโทรศัพท์ใหม่นะเนี่ย แบตก็ไม่หมดนะ ไม่เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวยายไก่ก็ลงแล้วล่ะค่ะ ลงแล้วก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆ